สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พี่ช้างก็จะเอาเด่นบนมาให้ท่านผู้ชม ได้ชมกันอีกคลิปนึงนะคะ ขอฝากอ่านคำเตือนนิดหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เข้าตั้งแต่งวดนี้เลยเดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะคลิปไม่ยาว เดี๋ยวจะทำอย่างรวดเร็วเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหลักแสนหลักหมื่นหลัก ไปรางวัลที่หนึ่งนะคะ สองตัวนี้บวกกันแล้วได้0นะ นี่ได้6เนาะ ก็ได้9ได้4ได้1นะคะ นี่เป็น5นะคะ ก็บวกกันลงมาแบบนี้ค่ะ นี่ แล้วก็บวกมาแบบนี้นะคะ สุดท้ายบวกนี้ก็เป็น6นะนี่ก็เป็น1นะคะก็ลงท้ายเลข7ใช่ไหมคะ เอา7มาวางก่อนค่ะ7มาวางนะคะ7แล้วเราก็เอาข้างบนนี้มาบวกกันนะคะ เอาข้างบนนี้มาบวกนะ ก็เป็น เลข2นะคะ เอา2ตัวเดียวเลยนะคะ2แล้วก็7ค่ะ ตัวที่เข้า เห็นไหมคะตัวนี้หลักหน่วยนะเป็นว่าหลักหน่วยก็ได้นะคะหรือว่าเป็นเด่นบน ก็ได้นะคะท่านผู้ชม มันทำได้2อย่างเลยนะคะ มาดูอีกงวดหนึ่งค่ะ พี่ช้างก็อาจจะ บวกลงมานิดหนึ่งนะคะเพราะว่ากลัวคลิปยาวค่ะ อย่างนี้นะคะ ก็เป็น4อย่างนี้ก็เป็น6เป็น0ใช่ไหมคะ เอา0ลงมา0มาตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวก่อนนะคะเอา0แล้ว เดี๋ยวนะ เป็นแบบนี้นะคะเอา0ข้างบนนี้มาบวกกันนะก็ได้0เนาะเอา0มาวางตรงนี้ก่อนนะคะ0แล้วก็เป็น5นะคะ ตัวที่ออก ตัวนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะ มาดูงวดต่อไปค่ะ ก็อันนี้บวกกันลงมาได้9เนาะนี่ก็ได้9นี่ก็ได้9นะได้2นะคะ เป็น2นะคะนี่ก็เป็น8นะคะ เป็น8ค่ะ เป็น1เป็น4นะคะ ก็เป็น6ค่ะเป็น9เป็น5นะคะ5แล้วอันนี้ก็เป็น5นะคะ เป็น4ค่ะ บวกกันแล้วได้9ใช่ไหมคะ9มาวางนะ9แล้วก็เอา7มาวางค่ะ 7มาวาง 7 9แล้วก็เอา7มาวาง ก็เป็น6ใช่ไหมคะ เอา6มาวางตรงนี้6แล้วก็เป็น1นะคะ ตัวที่เข้านะ ตัวที่เข้าก็ตัวนี้นะคะ มาดูงวดต่อไปค่ะ แล้วก็บวกกันได้2 4 5นะกับ8นะกับ0นะคะ นี่ก็เป็น6นี่ก็เป็น9นี่ก็เป็น3นี่เป็น8เป็น5 2เป็น1นะคะ บวกกันลงมานี่เป็น7นี่เป็น3บวกแล้วได้0ใช่ไหมคะเอา0มาวางนะคะ0แล้วเอา1มาบวกนะคะ ก็ได้1นะ1 1แล้วก็6นะคะ ตัวที่งวดที่เข้านั้นนะก็เข้าที่ตัวนี้เห็นไหมคะ มาดูงวดต่อไปค่ะท่านผู้ชมดูงวดต่อไป ก็เป็น1นะคะ ก็เป็น7เป็น2เป็น4เป็น6นะคะ ใช่ไหมดูดีๆนะคะ7 2 4 6นะ ก็เป็น8นะคะ9เป็น6เป็น0อันนี้ก็เป็น7เป็น5เป็น6นะคะ เป็น2เป็น1นะ บวกกันแล้วได้3นะคะ ได้3เอา3มาบวกนะคะท่านผู้ชม3มาบวกโอ้ย ไม่ใช่3มาบวกนะคะ ก็เป็น6นะคะ เป็น6เป็น6แล้วก็เป็น1นะคะท่านผู้ชมงวดที่จะมานี้ท่านผู้ชมคิดว่าจะเป็นเลข6หรือเลข1ลองคิดดูนะคะ สองตัวนี้พี่ช้างว่าต้องมาอยู่ในรางวัลที่1นะคะต้องมีแน่นอนนะคะ มีแน่ๆนะ รางวัลที่1นี่ไม่6ก็1นะคะ นะเราลองดูว่าเขามาแบบไหน เขามา งวดแรกเขามาฝั่งนี้นะงวดที่2เขาก็มาฝั่งนี้ งวดที่3ก็มาฝั่งนี้ สมมติว่า2ตัวนี้เขามาฝั่งนี้ใช่ไหมคะนี่ก็ยังมาฝั่งนี้ นี่ก็ยังมาฝั่งนี้ นี่ก็ยังมาฝั่งนี้งวดนี้จะมาตัวนี้หรือเปล่า นะท่านผู้ชมเนาะคิดว่านะเก็บสถิติไว้ก่อนนะท่านผู้ชมนะ เก็บสถิติไว้ก่อนเป็นแบบนี้นะคะ ดูไว้หาว่าชอบก็แคปไว้นะลองนำไปใช้ดูนะคะก็ขอให้ท่านจงโชคดีทุกท่านทุกคนนะคะเดี๋ยวมาพบกันคลิปอื่นค่ะ